อ้าว สวัสดีค่ะ เก่งกวิศลาปัทมสูตรค่ะ ช่วงนี้เนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราเนี่ยหมุนเร็วมาก แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลาย ๆ คนยังใช้ Hi5 กันอยู่เลย แต่มาจนถึงทุกวันนี้กลายเป็นยุคของ Facebook แล้วก็ Twitter ไปแล้วล่ะค่ะ ที่มาแรงๆในช่วงหลังก็คงจะเป็น Line ค่ะ ที่ไม่ว่าใครๆก็ต้องมีนะคะ ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันยอดฮิตที่หลายคนใช้สำหรับการสื่อสารกันไปซะแล้ว แถมยังมีสติกเกอร์น่ารักน่ารักให้ใช้สำหรับสื่ออารมณ์ถึงกันได้อีกด้วยจะรับจะส่งไฟล์ระหว่างกันก็ได้ เรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันสารพัดประโยชน์ด้านการสื่อสารตัวหนึ่งเลยค่ะ ตอนนี้นะคะนอกจากแอปพลิเคชัน Line แล้วอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ฮิตไม่แพ้กันก็คือ IG หรือว่า Instagram นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะนอกจากจะสามารถแชร์รูปได้แล้ว เขาก็เปิดโอกาสให้เราได้แชร์วิดีโอไปให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยค่ะ สำหรับบ้านเรานะคะ คนไทยยังถูกอกถูกใจกับ IG ซึ่งก็ไม่น่าแปลกค่ะ เพราะว่านอกจากจะได้ติดตามคนที่เราชื่นชอบอย่างใกล้ชิดแล้ว เรายังได้เห็นภาพกันด้วย ซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นภาพแบบที่เราหาดูไม่ได้ตามนิตยสารดาราหรือว่าทีวีทั่วไป เพราะว่าเป็นภาพสุด exclusive จากบรรดาเหล่าเซเลบที่เราไป follow นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่น่าสนใจและอยากแนะนำให้กับทุกคนนะคะ ก็คือ AIS Photobox นั่นเองค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยเขาได้โครงสร้างแอปมาจากแอป Pixable ของทางฝั่งอเมริกา แต่เอามานำเสนอให้เข้ากับคนไทยนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Photobox เนี่ยแหละค่ะ โดยแนวคิดของ Photobox ก็คือเป็นแหล่งรวบรวมภาพและก็วิดีโอที่ทำให้เราสามารถเลือกดู และก็จัดการกับภาพต่างๆ ได้แบบเบ็ดเสร็จจากที่เดียว เราสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของบรรดาเหล่าเซเลบซึ่งแน่นอนว่าเป็นภาพสุด Exclusive ด้วยค่ะ ดูภาพติดอันดับฮอตหรือภาพที่มีคนกดไลค์เยอะที่สุดในแต่ละวันบนโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ได้ ทั้ง Facebook Instagram และก็ Twitter พร้อมๆกัน และยังจัดไลค์หรือว่าคอมเมนต์กลับไปได้แบบทันทีด้วยค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันสารพัดประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ชอบดูรูปเนี่ยห้ามพลาดค่ะ สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ www.ais.co.th/photobox ค่ะ ซึ่งเขาก็มีให้เลือกดาวน์โหลดกันทั้งสำหรับ iOS แล้วก็ Android ด้วยสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณร้าน Secret Garden สาขาพารากอนที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆ แบบนี้ในการถ่ายทำด้วยค่ะ วันนี้เก่งต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ